แอร์ในห้องนอนเย็นไม่สม่ำเสมอเราแก้ได้ด้วยสิ่งนี้เลย บ้านใครที่มีปัญหาแอร์เย็นไม่สม่ำเสมอแบบเราบ้าง โดยเฉพาะมุมที่นอนอาจจะไม่ค่อยเย็นเลยเพราะว่าอยู่ใต้แอร์ จะเปลี่ยนหัวนอนใหม่เนี่ยก็ไม่ได้อีกเพราะว่าห้องเราเล็กมากๆ หรือจะย้ายแอร์ก็มีข้อจำกัดเยอะเกิน เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยน้องตัวนี้ น้องเป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศของแบรนด์ Iris Ohyama พัดลมตัวนี้เขาจะต่างจากพัดลมทั่วไปนะ เขาจะช่วยทำให้อากาศในห้องเราเนี่ยหมุนเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยเท่ากัน ลมที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเกลียวเส้นตรง แล้วก็จะแรงกว่าพัดลมทั่วไป และที่เราชอบมากๆเลยก็คือดีไซน์ของน้อง น้องมีความน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆ จะวางมุมไหนในห้องก็ไม่เกะกะเลย น้ำหนักก็เบาแค่ 2 กิโล แล้วก็มีรีโมทที่สามารถควบคุมจากระยะไกลได้ น้องตัวเนี้ยเขาหมุนได้หลายทิศทางนะ ไม่ว่าจะซ้ายขวาขึ้นลงก็ได้ สีก็มีความมินิมอลขนาดกระทัดรัด และเสียงก็ค่อนข้างเบานะทุกคน และยิ่งถ้าใครอยู่หออยู่คอนโดนะ พัดลมตัวนี้ก็สามารถช่วยให้ผ้าที่เราตากในห้องเนี่ยแห้งเร็วขึ้น คือน้อง